สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนซินแสเข่งเปิดดวงเบลล่าราณีหลังเป็นโสดปีหน้าพบรักใหม่อาจถูกขอแต่งงานเรียกได้ว่าช่วงนี้ฮอตเป็นพิเศษจริงๆสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญที่ล่าสุดภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองที่เพิ่งเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบห้า ที่ผ่านมากวาดรายได้ทั่วประเทศสามวันทะลุไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทเรียกว่าแรงแซงทุกสถิติจริงๆอีกทั้งตั้งแต่สาวเบลล่าเป็นโสดแฟนคลับก็จับตามองว่าจะมีหนุ่มๆมาขายขนมจีบให้หรือเปล่าล่าสุดทางด้านซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยพองผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยได้เผยดวงชะตาของเบลล่าราณีหลังเป็นโสดเบลล่าเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปีมะเสงธาตุดินในดวงชะตาของเบลล่าเป็นคนที่มีความพยายามมีความอดทนมีความตั้งใจอยากทำอะไรให้ประสบความสำเร็จมักจะตั้งเป้าหมายเอาไว้กล้าได้กล้าเสียทะเยอทะยานไม่นิ่งอยู่กับที่ดื้อรั้นอยากรู้อยากเห็นปีนี้เป็นปีแห่งความขัดแย้งเป็นศัตรูทำดีมีผลร้ายตอบกลับมาจากผู้ที่ไม่หวังดียุแย่สร้างความแตกแยกปัญหาจุกจิกไร้สาระเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจส่วนดวงชะตาของเบลล่าตามหลักโหราศาสตร์จีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้าดวงเบลล่าจะพบรักใหม่แน่นอนและอาจถูกขอแต่งงานเพราะเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตคู่มาถึงแล้วเช่นกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ